ลัคนาราศีเมษเรื่องดีๆเมื่อดาวพระเกตุย้าย ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับมีเรื่องดีรอท่านอยู่ครับดาวพระเกตุเป็นดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภนะครับย้ายมาอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับเรื่องของ การกระตุ้นกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งปุตตะหมายถึงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีดวงเด่นเรื่องของการแข่งขันหรือว่าการลุ้นโชคลุ้นรางวัลด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า ตำแหน่งนี้หมายถึงโชคลาภจากการลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็ชัดเจนนะครับดาวยังเล็งต่อไปอยู่ที่เรือนลาภะการมีลาภความสำเร็จโดยง่ายนะครับการทำงานมักจะสำเร็จโดยง่ายมักจะมี ดวงคนช่วยเหลือและก็ดวงอุปถัมภ์ที่สำคัญดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่ในเรือนนั้นครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานคุณโดยตรงเนี่ย งานที่เคยติดขัดเคยเหนื่อยหน่ายเคยอะไรต่างๆตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปอีกสองเดือนจะสำเร็จโดยง่ายจะราบรื่นโดยง่ายใครค้าขายธุรกิจกิจการร้านค้าต่างๆ จะมีกระแสเงินสดสภาพคล่องที่ดีมากๆนะครับเป็นเรื่องที่ดีรออยู่ แล้วก็เช่นเดียวกันมาอยู่ที่เรือนลาภผลเนี่ยเรือนลาภะเรือนของราหูครับก็ยังมีโชคมีลาภนะครับจากการลงทุนก็เด่นการลงค้าขายก็ดี การลงทุนในเรื่องของเทรดเดอร์ทำได้นะครับมีโอกาสเห็นยอดบวกแล้วก็ชื่นใจแน่นอนที่สำคัญใครเป็นนักลงทุนสายลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็มีโอกาสรับทราบรับโชคเช่นเดียวกันนะครับยาวๆอีกสองเดือนนะครับแล้วก็ดาวมาอยู่ตำแหน่งนี้ก็ชัดเจนว่ามีเกณฑ์ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเรื่องดีรอท่านอยู่หลากหลายเรื่องเลยนะครับ ถือว่าเป็นดาวที่ย้ายมาแล้วส่งผลดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษทั้งการงานแล้วก็การเงินครับ ลัคนาราศีพฤษภเรื่องดีๆเมื่อดาวพระเกตุย้าย ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับชาวราศีพฤษภได้รับอิทธิพลหรือว่าเรื่องดีๆรออยู่นะครับดาวพระเกตุดาวบุญใหญ่นะครับดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุครับพันธุคือเรื่องของการเป็นหลักเป็นฐานเรื่องของการสร้างสร้างตัวครับคุณจะทำได้ดีหรือว่ามีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่ามีโชคดวงโชคลาภจาก บ้านหรือรถยนต์นั่นเองหรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ดีครับหรือว่ามีมีโชคมีลาภเป็นกลุ่มก้อนใครทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวายกับคนนิดหนึ่งแต่มีโอกาสก้าวหน้าสำเร็จสูงมีเกณฑ์ ย้ายถิ่นฐานเรื่องของการทำงานด้วยครับย้ายแล้วเติบโตแล้วย้ายแล้วได้ดีครับงานกลุ่ม ที่มีขั้นความสำเร็จหรือว่างานบริษัทงานองค์กรเนี่ยมีโอกาสเติบโตได้เร็วช่วงนี้ดาวมากระตุ้นนะครับแล้วก็ดาวพระเกตุยังเล็งไปอยู่ที่เรือน การงานด้วยครับส่งเสริมเรื่องของการงานเป็นอย่างดีเรือนของราหูหมายถึงลาภความสำเร็จทางด้านการงานนั่นเองนะครับแล้วก็มีดาวพระเสาร์อยู่ ถึงเรือนสุภาครับมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับในช่วง สองเดือนนับจากนี้ทำสิ่งใด ก็โดยง่ายนะครับเรื่องของงานประจำส่วนค้าขายก็ชัดเจนเรื่องของการค้าขายโซเชียลมีเดียออนไลน์ทางไกลช่วงนี้ทำได้นะครับที่สำคัญ ตำแหน่งนี้หมายถึงการมีโชคมีลาภด้วยนะครับจากงานที่ทำอยู่นั่นเองนะครับหรือว่าใครเป็นนักลงทุนสายความรู้ความสามารถก็มีโชคมีลาภเด่นมากๆครับช่วงนี้ลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็ได้เหมือนกันนะครับมีข่าวดีรออยู่ครับ ลัคนาราศีมิถุน เรื่องดีๆเมื่อดาวพระเกตุย้าย ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับชาวราศีมิถุนได้รับเรื่องดีๆรอแน่นอนครับอิทธิพลเพราะว่าดาวพระเกตุเป็นดาวบุญใหญ่ดาวคุ้มภัยความโชคดีความมีโชคลาภนะครับย้ายมาอยู่ที่เรือนศาสตร์ชะนะครับเรื่องของการสื่อสารการสังคมช่วงนี้จะทำได้ดีทำอะไรยากๆทำงานกับคนหมู่มากคุณกลับทำได้ดีแล้วก็ทำได้นะครับเรื่องของงานประจำงานบริษัทช่วงนี้อาจจะยุ่งวุ่นวายกับคนนิดหนึ่งแต่มีความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จ ดาวพระเกตุจะส่งผลเรื่องของ ทุกการเดินทางครับคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยนะครับและดาวยังส่องแสงเล็งไปอยู่ที่เรือนสุภะด้วยนะครับช่วงนี้เรียกว่าดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับช่วงนี้ทำงานองค์กรงานธุรกิจงาน ที่เกี่ยวข้องกับคนมากทำได้ดีนะครับการทำมาค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้ายิ่งส่งเสริมธุรกิจคุณให้ มีโอกาสที่ลูกค้าเข้าถึงได้เร็วลูกค้าจดจำง่ายแล้วก็ยังบอกต่อประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับช่วงนี้การทำมาค้าขายเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนดาวพระเกตุมากระตุ้นทรัพย์นะครับ ใครทำเรื่องของธุรกิจออนไลน์โซเชียลมีเดียทางไกลช่วงนี้ทำได้ดีมากๆครับที่สำคัญในช่วงนี้ ดาวเจ้าเรือนมรณะยังอยู่ในเรือนนี้ครับกลับเป็นเรื่องดีครับเพราะดาวบุญใหญ่มาช่วยคุ้มภัยให้ ทุกการเดินทางจากแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ฟื้นขึ้นที่สำคัญมีดวงได้เกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินได้รับสิทธิประโยชน์ผลประโยชน์นั้นด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีโชคมีลาภจากการเดินทางไกลด้วยครับมีข่าวดีรออยู่หลายเรื่องเลยนะครับ